สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการแอดแอปให้ลูกค้านะครับ Deye รุ่นใหม่ตัวนี้ใช้ Deye เท่านั้นนะครับ เข้าไปที่แอป Deye นะครับ แล้วก็สมัครอีเมลนะครับ ตอนนี้เลือกที่สมัครอีเมล อันนี้กรอกอีเมลลูกค้านะครับ หรือเราจะทำอีเมลของเราขึ้นมาก็ได้ แล้วก็เอา user รหัสให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็พิมพ์อีเมลลูกค้าลงไปนะครับเอาผมจะสมมตินะครับเป็นเมล PP SOLAR CELL 14 นะครับอะไรกันนะครับ เมลตัวนี้ต้องมีตัวตนแล้วนะครับ ผมสมัครอีเมลตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งครับ พอกดส่งนะครับเขาก็จะส่งรหัสนะครับ ไปที่นี่ทำตามขั้นตอนนะครับเลื่อนให้ตรงนะครับ ส่งรหัสไปที่อีเมล ของเราที่เราสมัครเมื่อกี้นะครับเราก็เข้าไปเปิดที่อีเมลนะครับแล้วก็มีรหัสอยู่ 6 ตัวนะครับเขาจะส่งไปที่อีเมลเรา เราก็เอามากรอกลงนะครับ กรอกลงตรงนี้นะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ พอกดต่อไปปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นมาตั้งให้ตั้งรหัสใหม่นะครับ ซึ่งรหัสใหม่ตัวนี้เราจะนำเอาไปเข้าระบบ ในตอนที่เราเข้าแอปที่เราแอดให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับอันนี้ตั้งรหัสให้ลูกค้านะครับ หรือลูกค้าตั้งเองก็ได้นะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับผมตั้งรหัสไปที่ง่ายๆก่อนแล้วกันครับ PP 1 2 4 5 7 8โอเคนะครับผมกดยืนยันนะครับ ทีนี้ก็จะมี Plant Demo ขึ้นมานะครับ ให้ลูกค้าเตรียม standby ไว้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสมัคร User เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ จากนั้นเราเข้าของเราเองครับ ซึ่งเป็นช่างที่ติดตั้งนะครับ ใส่อีเมลของเราเรียบร้อยนะครับ รหัสผ่านกรอกรหัสผ่านของระบบเข้าไปนะครับนี่ผมเซ็นเซอร์ไว้นะครับกดเข้าระบบนะครับ กดยืนยันนะครับ เข้าติ๊กถูกชั้นถูกต้องนะครับ เข้าไปที่ระบบอันนี้เป็นระบบของผู้จัดการของช่างนะครับ plant คนนี้นะครับ ผมยกอย่าง plant บ้านคุณผิงนะครับผมก็คลิกเข้าไปที่ตัว plant นะครับ จากนั้นเห็นปุ่มด้านบนไหมครับสามจุดด้านบนนะครับ อันนี้คือผมมอนิเตอร์ได้นะครับ คลิกไปที่ปุ่มด้านบนด้านบนสุดด้านบนนะครับ อันนี้ถ้าใครเป็นเมนูภาษาไทยก็จะอ่านง่ายนะครับ จัดการการเข้าถึงนะครับพอคลิกเข้าไปปุ๊บเห็นเครื่องหมายบวกไหมครับคำว่าเพิ่มนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลที่เราให้ลูกค้าทำขึ้นมาเมื่อกี้ หรือเราทำขึ้นมาให้ลูกค้านะครับแล้วกดรูปแว่นขยายนะครับ ก็เพิ่มผู้ใช้นะครับพอเพิ่มผู้ใช้ก็เรียบร้อย มีใช้อย่างเดียวก็จัดการได้ด้วยนะครับ เลือกตกลงนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นไปเข้าเครื่องลูกค้านะครับ แล้วก็เปิด Deye Cloud ขึ้นมานะครับ ใส่อีเมล แล้วก็รหัสที่เราตั้งใหม่เมื่อกี้จำได้ไหมครับ ที่ผมใส่ไปเป็น PP นะครับ อันนี้ก็เราก็ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ ติ๊กถูกยืนยันเข้าไปนะเข้าสู่ระบบ ทีนี้ลูกค้าก็สามารถดูผ่านหน้าจอได้เหมือนเราแล้วนะครับก็เขาคลิกไปที่แผนนะครับ โอเคนะครับก็อยู่กำลังการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็น PV แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จลงแบตเท่าไหร่ บ้านใช้เท่าไหร่นะครับชาร์จลงแบตเท่าไหร่กิจเป็นศูนย์อยู่ตอนนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ เยี่ยมครับ